ถ้ามือของคุณยังว่างอยู่ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราได้นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ก็กราบสวัสดีนักเรียนทุกท่านนะครับที่เข้ามาในสาขานี้นะครับผมวันนี้เราจะพามาเรียนรู้กับวิธีการเล่น Sage นะครับ กับชื่อวิชาว่า Sage wall ยังไงให้ Sage นะครับรหัสวิชาก็จะเป็น e s สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า สาม แปด สี่ เจ็ด หก เจ็ด สาม สี่ ครับมีสูตรวาง wall นะฮะมาทำให้ดู คือเอาตัวขึ้นมายืนนะครับอยู่ตรงประมาณกลางๆวางในลักษณะอย่างนี้นะครับ ปั๊บขึ้นเราเราต้องย่อไว้นะเราต้องย่อไว้ปุ๊บเรียบร้อยอันนี้คือเขาไม่เห็นนะครับ เขาไม่เห็นเรา เขากำลังเจาะอยู่ เราก็ไปดูเขาเจาะจริงไหม เรากระโดดหลบเรากระโดดหลบจังหวะนี้นะครับ
Launching smoke. For the party.
มีปืนมีปืนมีปืนน้อง Spectre
One enemy remaining.
สอง ตรงนี้ตรงนี้
ที่ไม่มี Spectre เกมว่าดีขวา
ตรงนี้ออกสอบนะน้องนิวตรงนี้ออกสอบนะ
Down B.
ดึงดึงโดนไฟ
โคตรเดือด
เออน่าน่า
One enemy remaining.
อันนี้ healing
ผมหน้าผมหน้าผม
รออยู่เพื่อน
เนี่ย
เดี๋ยวผมสอบน้องนิวก่อนน้องนิวทำไงตรงนี้นะ ย่อไปนะ ย่อจนกว่าบอลจะขึ้นโอเคปะ แล้วก็เดินนะครับ จดเลยจดเลย
หน้าห้องน้ำเฮ้
Joke's over. You're dead.
No charges left.
สวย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 
ทัดเฉยทัดเฉย นักเรียนจดนะนักเรียนจดนะ
One enemy remaining.
โอเค
Flawless.
Just like we practiced.
How to play Sage เรารวยเราก็ขายปืนทิ้งเลย
เฮ้ย
อันนี้เรา เราเอาปืนไปล่อศัตรู พอจังหวะเขาก้มเก็บ
ที่เรา
เราหล่อยเขาเลย
เราต้องเอาให้ได้มากที่สุด
เขาไม่ค่อยมีเงินเนี่ยเขาเล่น Sheriff
A few moments later.
เราก็ไปตะล่อมหลังละกันจังหวะเขา
สองตัวเจ็บนะแล้วสองตัวเจ็บ
มึน
นะแล้ว
Down A.
ขวาคุณน้อง
One enemy remaining.
ยิงมากเลยคุณน้อง
สวยครับ
เฮ้ยคุณยี่นี่หว่า
นักเรียนหยิบสมุดพกมานะครับที่อาจารย์แจกให้นะครับ อี พี ที่สองวอสูตร
ไปอะไรครับ
เอาสนุกกับการเล่นเตะจากหัวเขาเนี่ย นานๆทีได้เล่นปะ
ปกติไม่ค่อยได้เล่นเนี่ย วอขังเพื่อน What? นี่เขาจะไม่รู้นะเขาจะคิดว่าเราอยู่บนบอนะอันนี้คือโอ๊ยคุณคุณจี้คุณจี้ smoke smoke ลงได้ปะอันนี้คือสูตรนะ
ไม่ไอปลาไปแล้วมันอยู่หน้าหน้าอันนั้นหมดเลยคุณยี่สี่ตัว
อันนี้คือพิสูจน์นะ
Spike down B.
โอ้โหไม่ใช่ smoke คุณยี่ smoke มันนี่หว่าแม่งเอ้ย
หัดเล่นสโมคค่ะสอ
ผมนึกว่า smoke เรา
Last player standing.
เจ็ดร้อยสุด
ลบเจ็ดร้อย
อ่ะอ่ะอ่ะเมื่อกี้จดครับจดเมื่อกี้ความผิดพลาดจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นครับมันเป็นบทเรียนที่สองผมอยากให้ทุกคนรู้ถึงความผิดพลาดครับอ่ะเดี๋ยวผมทำวิธีที่ถูกไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเขารู้เขารู้แล้วเราต้องอย่าเล่นซ้ำนะครับ How to play Sage War War Hack อี พี สาม
Joke's over. You're dead.
ไม่ต้องจดนะครับอันนั้นเมื่อกี้ไม่ต้องจด
ร้อย
เฮ้ยเหมือนจะเข้ามาอีกตัวนึง
ชุบเพื่อนก่อนเราค่อยวอลถูกต้องครับอันนั้นคือหลักเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูมันเป็นประสิทธิภาพมันค่อนข้างดีกว่า
ไม่อยากตายเลย
นักนัก นักเรียนเวียดีมากครับเหมือนเหมือนอ่านหนังสือมาก่อนนะ
เจอ
One enemy
สวัสดีครับ
โอ้โหแล้วคุณยี่เขาเดือด
remaining.
ไปเราชุบเพื่อนขึ้นมาถูกต้องไปไงเป็นไงนักเรียน
มือ
นักเรียนครับจดนะจดนะเมื่อกี้ต้องจดแล้วนะคือเมื่อกี้นักเรียนนักเรียนยี่ทำไม่ถูกนะนักเรียนยี่ยิงไม่ทัน
ผมผมผม
ผมสาชุบมาเป็นกล้ามเนื้อให้ละเดี๋ยวนักเรียนยี่ต้องลงซ่อมนะวิชาเนี้ย
Off your feet.
ขาขาด
ไม่ใช่ประตูมันกวนตีน
เมื่อกี้เมื่อกี้
มันไม่ยอมปิด
ผมเห็นว่าฟินิกซ์จะฮิวนะครับมันเป็นไฟฮะเราก็ต้องโยนน้ำแข็งเพื่อดับไฟนะ
ตรงปิงเลยพี่ เอ้าเข้าไปแล้วเหรอ
Thirty seconds left.
Sorry.
คุณยี่คุณยี่คุณยี่วางแผนว่ะ
คุณยี่ล็อกขวาดิเออมันอยู่นั่นอะ
อุ้ย
Player standing.
timing ครับ เจ็ดสิบหก ครับ
Ten seconds left.
เป็นไง
คม
คุณยี่เป๊ะ
ยา
เอี่ย
มิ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 
เฮ้ยมันมันมันยัวว่ะเด็กนี่มันยัวว่ะพี่
ประตูพังมันไม่ทะลุหรอผมนึกว่ามันทะลุแต่มันจะมีมันจะมีสูตรที่วอลแล้วก็เดินเมื่อกี้เพื่อนทำนิสัยไม่ดีนะครับ toxic toxic player
Nope.
โอเค
โอเคคืออะไร
เมื่อกี้นักเรียนได้จดเมื่อกี้ปะหน้าเมื่อกี้ได้จดอะไรไหม
Joke's over.
ฉีกทิ้งนะฉีกทิ้งเลย
Enemy removed. Return.
อุ้ยอย่าอย่าไปจำครับเมื่อกี้ต้องฉีกทิ้งแล้ว สมุดที่จดเมื่อกี้หน้าเมื่อกี้ฉีกทิ้งเลยเก่งมาก เดี๋ยวนักเรียนที่มาเอาเกรดสี่กับครูนะ
ได้ครับได้ครับ
ทำไงให้ถึงอ่ะ
I will hold up the sky. Barrier created.
ทำไม
เฮ้ยเขานี่เขานี่
โอ้
thirty seconds left.
อุ้ยสวยครับ
One enemy remaining.
มีศพสวย
Spike down B.
ขอผมขอตังค์ได้ไหม
โอดินนี่โอดิน
Thank you.
อุ้ยขอบคุณครับ
ไม่ไม่ผมเอามาให้เนี่ย
เอาเหรอเอาเหรอได้ได้ครับ
ผมไม่เล่นผมไม่เล่น
เอา
Can someone get this?
งั้นงั้นผมขอซื้อซื้อให้ผมครับ
Thank you.
เอ้ยผมขอผิดปืนผมขอผิดปืนแป๊บนึงผมขอปืนนี้ผมขอขอบคุณครับ
อายังอายัง
ทุกคนรวยกันหมดเลยมีแต่ผมจนนะ
ไว้จน
Barrier created.
ส่วนสำคัญของเมื่อกี้คืออะไรคือการย่อนะครับนักเรียน
One dead.
ไม่รู้มันไม่รู้ไอ้พวกเนี้ยไม่รู้
ยิงไปก่อนเลยก็โดน
ไม่รู้นะนักเรียน ไม่รู้ จดนะจดนะครับ
One enemy remaining.
จดนะครับจด
จดเลยจดเลย
Switching sides.
ที่สองศูนย์
อ๋อโดนดูด
อยู่ไหน
Nope, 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 nope.
โอ้ย
ฮิวลิ่ง
ก็จะตาย
One enemy remaining.
Got the spike.
โอ้โห
Attackers win.
สิบสามศูนย์คู่มือการชนะแบบสิบสามศูนย์นะครับยิงกันเลยไหมสิบสามศูนย์แบบนี้ <laughs> ไม่ไม่ไม่
เอ็มยัง
เฮ้ยคุณมอส
ต้องตายยิงไว้ขนาดนี้เหรอ
เต็มอยู่ครับอุ้ย